โรงไฟฟ้าลิกไนต์นีเดอร์อัลซัมในเมืองนีเดอร์อัลซัมเยอรมนี เมืองแห่งธรรมชาติ เป็นตัวอย่างของโรงไฟฟ้าถ่านหินสะอาด ที่วางระบบควบคุมมลพิษให้อยู่ร่วมกับคนในชุมชน บริเวณโดยรอบให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อย่างกลมกลืน นายมิชาเอล ฟรุงเกลิง ประชาสัมพันธ์โรงไฟฟ้าแห่งนี้เล่าว่า โรงไฟฟ้าแห่งนี้เดินเครื่องมามากกว่า 50 ปี ใช้ลิกไนต์ซึ่งมีคุณภาพต่ำสุดของเชื้อเพลิงถ่านหิน ขุดจากเหมืองในประเทศป้อน แต่ก๊าซพิษประเภทคาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ถูกปล่อยออกมา ไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เพราะใช้เทคโนโลยีดักจับคุณภาพสูงได้ถึง 99% และกำลังคิดค้นพัฒนาอุปกรณ์รูปแบบใหม่ สกัดจับมลพิษให้ได้ 100% แต่จะนำมาใช้เมื่อเห็นว่าคุ้มค่าต่อการลงทุน Nieder Alzam Power Plant แห่งนี้เป็นโรงไฟฟ้าลิกไนต์1ใน 4 แห่งที่มีอยู่ในเยอรมนี ใช้ลิกไนต์ 90 ล้านตันต่อปี กำลังการผลิตไฟฟ้ามากกว่า 3,600 เมกะวัตต์ ผลิตไฟฟ้าหล่อเลี้ยงธุรกิจและคนในชุมชนมากกว่า 10,000 ครอบครัว ส่วนโรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานถ่านหินมีอยู่ 25 โรง เช่นโรงไฟฟ้าแมโนวาที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำลายแห่งนี้ ไม่สร้างมลพิษกับแม่น้ำและชุมชนโดยรอบเลย เพราะระบบเทคโนโลยีมีประสิทธิภาพสูง สามารถควบคุมก๊าซพิษที่ปล่อยออกมาได้อย่างดี ระบบเทคโนโลยีเดียวกันนี้จะถูกนำมาใช้ที่โรงไฟฟ้าทดแทน โรงไฟฟ้าแม่เมาะ 4-7 ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ ซึ่งเป็นการพัฒนาให้ดีขึ้นจากโรงไฟฟ้าเดิมที่จะหมดอายุลง และอีกหลายแห่งที่มีแผนก่อสร้าง ทั้งในจังหวัดกระบี่และสงขลา จะช่วยลดต้นทุนค่าไฟได้หากเทียบกับพลังงานก๊าซอยู่ที่ 2.80 บาทถึง 3 บาท 10 สตางค์ต่อหน่วย ส่วนก๊าซแพงกว่าอยู่ที่ 3 บาท 50 สตางค์ถึง 4 บาทต่อหน่วย
สำหรับโรงไฟฟ้าใหม่ที่จะใช้คือโรงไฟฟ้าทดแทนแม่เมาะเนี่ยครับไม่แตกต่างนะครับโรงไฟฟ้าแม่เมาะตัวใหม่4-7เนี่ยจะใช้เทคโนโลยี ถ่านหินสะอาดเหมือนอย่างเงี้ยครับ ถ้าพูดถึงถ่านหินเนี่ยไม่แพงกว่านะครับยังเฉลี่ยและเกลี่ยแล้วเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับแต่ถ้าเราใช้แก๊สมากขึ้นนะฮะแก๊ส LNG ปัจจุบันเนี่ยแพงกว่าแก๊สธรรมชาติที่เราใช้มาจากอ่าวไทยเนี่ยถึง2เท่านะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ LNG มากกว่าเดิมเนี่ย ก็เป็นไปได้ยากที่เราจะควบคุมค่ากระแสไฟให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าในกรณีของถ่านหินเนี่ยเราดูแล้วนะเราคำนวณแล้วว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้เกินณปัจจุบันนะครับ
ความสามารถในการผลิตกระแสไฟฟ้าของเยอรมนีจากทุกประเภท ทั้งที่มาจากฟอสซิลและพลังงานทดแทน หากผลิตพร้อมกันทั้งหมดจะอยู่ที่ 175,000 เมกะวัตต์ แต่การใช้จริงอยู่ที่ 85,000 เมกะวัตต์ โดยส่วนเกินเป็นการสำรองเตรียมไว้ เพราะพลังงานลมและแสงแดดมีข้อจำกัดเรื่องช่วงเวลาที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้บางช่วงเท่านั้น ส่วนโรงไฟฟ้าถ่านหินในเยอรมนียังมีต่อไปอีกนาน เพราะถ่านหินในประเทศที่มีอยู่ใช้ป้อนโรงไฟฟ้าได้อีกนานถึง 500 ปี อริยาอยู่เยาข่าวจริงสปริงนิวรายงานจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี